วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขอาการเสียของตู้เชื่อมนะครับ อาการที่มีคนแจ้งเข้ามาส่วนใหญ่แล้วก็คือ ไฟเขียวติดตัวเครื่องติดปกตินะครับพัดลมติดแต่ว่าเชื่อมไม่ได้เชื่อมแล้วสะดุดแป๊บเดียวก็ดับไฟกระพริบ ครับผม อันดับแรกอาการนี้เออส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเสียที่ตัวรีเลย์นะครับ ก็คือ ตัวนี้ ครับผม แต่เราต้องมาเช็คก่อนนะครับ ไล่เช็คอันดับแรกเลยว่าไฟเข้าหรือเปล่าเออบิดทำงานหรือเปล่า ไฟจ่ายขึ้นมาที่แผงบนหรือเปล่า ไฟยี่สิบสี่ลงไปเปิดรีเลย์หรือเปล่า ครับผมนี่มาสาธิตวิธีการเช็คนะครับ เสียบปลั๊กเปิดเครื่องครับ ปรับย่านมิเตอร์ไปที่ ดี ซี นะครับ เราจะมาวัดไฟกันว่าบิดเอ่อทำงานหรือเปล่า ไฟจ่ายขึ้นมาที่แผงบนหรือเปล่า ครับผมอันนี้ไฟจ่ายขึ้นมาที่แผงบนนะครับ แต่ไฟจะจ่ายไม่เต็มจ่ายมาแค่ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ แล้วก็มาเช็คที่ตัวเอ่อไฟยี่สิบสี่นะครับ ว่าลงไปเปิดรีเลย์หรือเปล่า เหมือนกันครับ ตัวนี้ไฟจะจ่ายไม่เต็ม จะจ่ายอยู่ที่ เอ่อสิบกว่า แปดโวลต์ประมาณนี้ครับ เอาแล้วครับ มาแล้วครับ อาการไฟกระพริบ ครับผมทีนี้เรามาสาธิตวิธีการแก้ไขกันนะครับ ปิดเครื่อง ถอดแผงล่างออกมาครับ เมื่อกี้รีเลย์ออกมาครับ สี่นาทีแล้วเหรอ สำหรับบัตรคีย์ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ดึงออกง่ายๆเลย ครับผมอันนี้รีเลย์ที่เสียนะครับ เราจะลองเช็คดูว่ามันเสียยังไง ครับภายในมันจะเป็นขดลวดนะครับ ตัวรีเลย์ตัวนี้ เราปรับย่านมาที่ไดโอดนะครับ ลองมาวัดกัน ถ้ารีเลย์มันใช้ได้ขดลวดมันยังต่อกันอยู่ เออมันจะวัดขึ้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่ ลองกลับข้างดูครับ ไม่ขึ้นนะครับ นี่ลองดูรีเลย์ตัวที่เอ่อตัวใหม่นะครับ ตัวที่ใช้ได้ นี่นะครับ ค่ามันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ครับผมลองเปลี่ยนเข้าไปดูครับ ครับผมบัตรคีย์ก็ใส่เข้าไปตามล็อกเลยนะครับ มันจะเป็นล็อกของมันอยู่แล้ว นี่ประกอบแผงเข้าไปครับ ลองเปิดเครื่องดูครับ อ่า ทีนี้เสียงรีเลย์ทำงานแล้วนะครับเมื่อกี้ ทีนี้เราลองมาเช็คที่ไฟแผงบนดูว่าจ่ายมาเต็มหรือยัง ครับผม อันนี้ถ้ารีเลย์ทำงานปกติ ไฟจะจ่ายมาเต็มนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบถึงสามร้อยสิบห้า โวลต์นะครับ มาดูไฟยี่สิบสี่ว่าจ่ายลงหรือยัง ครับผม อันนี้ก็จ่ายลงเต็มแล้ว รีเลย์เปิดทำงานแล้วปกติ ลองเชื่อมดูครับ ครับผมนี่